เป็นพืชที่กันหน้าดินได้ ปลูกง่าย ตายยาก สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยพาดูพาเราเข้าไร่นะครับ แต่ลุงจะพามาดูว่า ลุงปลูกอะไรไว้เพื่อป้องกันหน้าดินเสียหาย หรือดินถูกทำลายจากน้ำฝนนะครับ พอเดาออกไหมครับ เพราะว่าเจ้าสิ่งนั้นก็อยู่ข้างๆลุงนี่เองครับ นี่ครับ ใบแบบนี้ บางคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับ มันคือหญ้าแฝกครับ มันสามารถช่วยได้จริงหรือเปล่า ที่ป้องกันหน้าดินเสียหาย ป้องกันดินถูกทำลาย ลุงมีคำตอบครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเลยนะครับ ว่าจริงหรือไม่จริง ไปครับตามลุงหนุ่ยมา อันนี้เป็นพื้นไร่ของลุงหนุ่ยนะครับ จะมีลักษณะด้านนี้สูงกว่าด้านนี้นะครับ เป็นที่ลาดเอียง เวลาฝนตกหนักๆนะครับ น้ำฝนก็จะพัดหน้าดินไหลลงมานี่ ลุงก็เลยปลูกหญ้าแฝกไว้เพื่อป้องกันดินออกนอกไร่นะครับ ส่วนผลที่ได้ ว่าสามารถป้องกันดินได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวลุงพามาดูกันชัดๆเลยนะครับ ตรงนี้ลุงจะปลูกหญ้าแฝกไว้ตลอดแนวนะครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งคือตรงนี้นะครับ หญ้าแฝกมันตายไปแล้วลุงก็ไม่ได้เอามาปลูก เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างที่มีหญ้าแฝกกับไม่มีหญ้าแฝกนะครับ อันนี้ฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนักมาแล้ว ดินที่ตรงเราปลูกหญ้าแฝกไว้นะครับ ดินจะไม่เสียหายนะครับ เห็นไหมครับ ดินจะไม่มีความเสียหายไม่ถูกไหลหลากไป จะติดอยู่กับต้นหญ้าแฝกนะครับ ทำให้ดินในไร่ของเราสูงขึ้นมา หน้าดินไม่ออกนอกไร่นะครับ ส่วนตรงนี้ที่ลุงบอกว่าไม่มีต้นหญ้าแฝกนะครับ ที่ว่ามันตายไปแล้วลุงไม่ได้ซ่อมไว้ ทุกคนเห็นไหมครับว่าน้ำกัดดิน ไปเป็นช่องเลย แล้วไปอยู่ที่ไหนนะครับ ออกมานอกไร่นะครับ มากองรวมอยู่ตรงนี้เอง เห็นไหมครับ นี่คือหน้าดินในไร่ของลุงที่ถูกน้ำพัดไหลออกมา เห็นไหมครับนี่คือคำตอบครับว่ามันสามารถช่วยป้องกัน หน้าดินในไร่เราได้ ส่วนการปลูกหญ้าแฝกไม่ยากนะครับ เราก็ใช้ ต้นที่เราแยกออกมาจากกอนะครับ แล้วก็ไปปักไว้ช่วงหน้าฝน ไม่กี่วันก็ จะแตกใบออกมา และหญ้าแฝกมีข้อดีก็คือว่าไม่ลามออกมาในพื้นที่ไร่ของเรา เขาก็จะเป็นกออยู่แค่ประมาณที่เราปลูกนะครับ ใบที่ยาวแล้วก็สูงอย่างนี้เดี๋ยวลุงก็จะตัดออก เพื่อให้เหลือตอต่ำๆก็ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบเซนพอแล้วครับ ลุงก็จะปลูกเป็นระยะระยะประมาณนี้นะครับ ตามที่คาดว่า น้ำจะไหลหน้าดินออกไป คนเห็นไหมครับเนี่ยดินสูง ตรงนี้ดินสูงเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าติดหญ้าแฝก ถ้าไม่มีหญ้าแฝก ไร่ลุงอยู่ริมห้วยหน้าดินอันนี้ก็จะลงไปอยู่ในห้วยนะครับ นี่ดินเรายังอยู่ในไร่ของเรา รักษาหน้าดินไว้ได้ครับ ระยะแฝกเนี่ยนะครับเป็นพืชที่กันหน้าดินได้ ปลูกง่าย ตายยาก ตายยากยังไงนะครับเดี๋ยวลุงพามาดูกัน ว่าทำไมลุงถึงได้บอกว่า มันตายยาก อ่ะเดี๋ยวลุงให้ดูตรงนี้ทิ้ง ตรงนี้ไม่มีหญ้าแฝกนะครับ น้ำก็จะ พาหน้าดินออกไป ตรงนี้มีหญ้าแฝกนะครับดินจะสูงขึ้นมา เดี๋ยวลุงพาไปเลาะริมห้วยนะครับ ที่ว่ามัน ช่วยป้องกัน ไม่ให้ดิน ทลายลงได้ นี่ครับ ตรงนี้เป็นพื้นไร่ลุง ตรงนี้เป็นลำห้วยนะครับ ซึ่งระดับความสูงมัน มันมันต่างกันเยอะครับ ลุงเอาหญ้าแฝกมาปลูกไว้ ก่อนนี้นะครับตะกี้ลุงตัดไปแล้วตัดยอดไปแล้ว เพื่อจะให้เราได้เห็นกันชัดๆนะครับว่ามันกันได้ไหม ตรงนี้นะครับ คือดินเดิมเลยก็ยังคงอยู่ ถ้าไม่มีหญ้าแฝกนะครับดินด้านบนเนี่ย ดินด้านบนนี้นะครับ จะไหลลงไปในห้วย มีอยู่ช่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่มันตายไปลุงก็ไม่ได้ปลูกตรงนี้ครับช่องนี้ ทุกคนเห็นไหมครับ ว่า ดิน โดนทำลายไหลลงมา ลงห้วยครับ เนี่ยอย่างที่ลุงบอกไปแล้วนะครับเวลาขยายพันธุ์เนี่ย มันก็จะประมาณนี้เอง เราก็หาอะไรขุดเข้าไปนะครับให้เหลือรากมานิดนึงแล้วก็ไปจิ้มจิ้มจิ้มไว้ ระยะห่างก็ยี่สิบเซนยี่สิบห้าเซน ต่อหนึ่งต้น เดี๋ยวลุงจะตัด ยอดของเจ้าหญ้าแฝกให้ดูว่าลุง ใช้อะไรตัดและตัดสูงระดับไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกับลุงนะครับ เครื่องมือที่ลุงใช้นะครับก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ แต่ด้านหลัง ลุงก็ใช้เป็น ใบแบบนี้ครับ แต่ก่อนตัดนะครับเราก็ ต้องป้องกันตัวเราเองนะครับโดยการ สวมรองเท้าบูท ใส่ถุงมือ ใส่หมวก และที่สำคัญนะครับ เราต้องใส่แว่นตา เพื่อมีเศษหญ้าเศษหินหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะกระเด็นเข้าตาเรานะครับ เดี๋ยวมาดูลุงหนุ่ยตัดนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน ผลของการปลูกหญ้าแฝกไว้ เพื่อป้องกันหน้าดินเสียหาย ป้องกันดินทลาย มันได้ผลจริงๆครับ ถ้าใครอยากได้ต้นหญ้าแฝกนะครับลุงหนุ่ยแนะนำว่า ลองติดต่อที่กรมพัฒนาที่ดินในเขตพื้นที่จังหวัดของเรานะครับ เพราะว่ากรมพัฒนาที่ดินจะส่งเสริม เรื่องการปลูกหญ้าแฝกป้องกันดินพังดินทลาย ให้กับเกษตรกรอยู่แล้วนะครับ ส่วนวิธีการขอนะครับเราก็ไปลงชื่อไว้ แล้วเมื่อกรมพัฒนาที่ดิน มีพันธุ์พร้อม ก็จะโทรแจ้งให้เราไปรับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาหน่อยนึง เพราะว่าหญ้าแฝกที่กรมพัฒนาที่ดิน จะส่งให้เราจะเป็นหญ้าแฝก ที่พร้อมที่จะขยายพันธุ์นะครับ ลองเอามาปลูก ตามที่เราคิดว่าหน้าดินเราจะเสียหาย หรือดินเราจะพังทลายกันนะครับ มันได้ผลครับ สำหรับคลิปนี้ลุงหนุ่ยขอขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามและเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีครับ